ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MidnightMax Channel นะครับ คลิปนี้ MidnightMax ก็จะมาสอนวิธีการขึ้น rank Legendary ใน สิบสาม วันนะครับ จากที่ไม่มี rank อะไรเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับ ยังมีคนที่เล่นเก่งกว่าผมอีกเยอะนะ แล้วก็เทคนิคของผมเนี่ยถือว่าเหมือนคนยังเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคอื่นๆที่ผมใช้ในการไต่ rank นะครับ ที่สามารถช่วยคุณให้เล่นแล้ว rank ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะ เริ่มแรกที่รถนะครับ รถ คลาส A แล้วก็รถ คลาส B เนี่ยสามารถใช้ไต่ rank ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเราต้องอัพสถานะให้สุดนะครับ ไปที่ค่านั้นๆ ไม่ใช่ max ทุกอันนะ ให้ max แบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะให้เราเลือกสายทีหลัง อัพหมดเนี่ยมันทำให้เราเปลืองเงินนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติให้ผมเลือกใหม่เนี่ย ผมจะไม่ซื้อ Hunter แล้ว ผมจะมาซื้อพวก Shadow Strike แล้วก็ซื้อพวก Big Q แทนนะครับ เพราะว่ามันไต่ rank ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ถูกกว่ารถ คลาส A ค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บเงินไว้ซื้อรถ คลาส A อันอื่นที่มันดีๆดีกว่านะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าเปลืองเงินนะครับ จิ้งจอกถ้าสมมุติว่าอัพเลเวลเต็ม สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ ประมาณนั้น แนะนำให้ซื้อเป็นตัวเพนกวินสีชมพูนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างถูก แล้วก็มันสามารถใช้เป็นตัวคั่นระหว่างที่ว่าก่อนจะมีสัตว์เลี้ยงตัวที่มันเก่งกว่าที่มีอยู่ในเซิร์ฟไทยตอนนี้เข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวนกนะครับในเซิร์ฟจีนนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสอบใบขับขี่นะครับ ผมแนะนำให้สอบให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องเจอกับผู้เล่นที่เก่งขึ้นมาอยู่ดี ถ้าคุณเก่ง มากกว่าเดิมไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องแพ้นะครับใน rank ข้างหน้านะครับ ก็แนะนำให้เล่นกับคนเก่งๆ แล้วคุณจะเล่นเก่งขึ้นเองนะครับ อัพ skill ทุกอย่างนะครับ ยกเว้น Gold Rush นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราไต่ rank เร็วขึ้นนะครับ แนะนำให้ดู tips ต่างๆนะครับของ Cetus นะครับ เราก็ทำให้เป็นให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณต้องการจะไป Legendary เนี่ย คุณต้องทำ trick ทุกอย่างในนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลงลึกอีกคลิปให้นะครับ เพราะว่า Cetus เนี่ยจริงๆยังสามารถอธิบายให้ลึกกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น tutorial แบบสั้นๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเลยทำให้มันเป็นคร่าวๆแต่ว่าเข้าใจง่ายนะครับ ต่อมาก็แนะนำให้เราศึกษาเทคนิคต่างๆนะครับ ในด่านแต่ละด่านจาก Cetus นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้เส้นทางที่เร็วที่สุดของด่านนั้นๆนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็ดูสิ่งสนามแข่งด้วยนะครับ ดู pro player จีนด้วยนะครับ แล้วก็ศึกษาผู้เล่นที่เล่นเก่งกว่าเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาเทคนิคของเขาไปประยุกต์ใช้เองนะครับ ต่อมาเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ลง rank นะครับ ก็คือผมจะพยายามพุ่งไป ข้างหน้าที่สุดเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่ต้องไปโดนชนเยอะๆนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องสนมากว่าเราจะต้องทำยังไง แค่เราสนว่าทำยังไงให้เราพุ่งหลุดวงที่ว่าแบบคนเขาขับกันมาเยอะๆได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราพุ่งไม่หลุดนะครับ มีโอกาสที่ว่าเราจะโดนชนจากคันอื่นได้ง่ายนะครับ หรือว่าเราเองก็สามารถไปชนเขาได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่อาจจะทำให้เราตีวงไม่ได้เหมือนที่เราควรจะตีได้อะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้เราความเร็วช้าลงนะครับ ถ้าเราพุ่งแล้วหลุดออกมาจากดงรถได้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบ เพราะว่าเราไม่ต้องไปชนกับใครนะ อีกอย่างที่เราควรจะศึกษานะครับก็คือวิธีการเข้าเส้นชัยที่เร็วที่สุดของแต่ละด่านนะครับ มันช่วยได้นะ แล้วก็วิธีการ drift ให้ติดโค้งนะครับ พยายามใช้ braking drift เพื่อช่วยอันนี้นะครับ เพื่อช่วยให้เราเกาะโค้งได้คมมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราไปได้เร็วมากขึ้น ทางลัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องฝึกนะครับ มันจะมีทางลัดที่จำเป็นต้องไป แล้วก็ทางลัดที่ไม่ได้จำเป็นต้องไปขนาดนั้นนะครับ ถ้าให้แนะนำก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงทางลัดที่ยังไม่มั่นใจที่จะไปนะครับ เราก็ไปฝึกทางลัดที่จำเป็นต้องไป หรือว่าทางลัดที่ว่าถ้าเราลงแรงสูงๆแล้วเราไม่ไปเนี่ยเราแพ้แน่นอน อันนั้นต้องไปฝึกมานะครับ มันจำเป็นนะ หรือว่าทางลัดที่ว่าไม่จำเป็นนะครับ เราไปไม่เป็น แต่ว่าถ้าเราไม่ไปเราแพ้แน่ อันนี้เราก็ต้องลองเสี่ยงลองไปดูเผื่อฟลุกเข้าได้นะครับ เราก็จะพลิกได้ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะ ท้ายที่สุดนี้ก็แนะนำให้นอนแล้วก็อาบน้ำนะครับ เพราะว่ามันทำให้คุณเล่นดีขึ้นได้ด้วยความที่ว่าคุณมีสมาธิมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าทั้งวันคุณเหนื่อยแล้วเนี่ย แล้วคุณมาเล่นเนี่ย แน่นอนว่าการ drift ของคุณก็อาจจะไม่คมเท่าที่ควรนะครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้ไปเต็ม max แล้วนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้นะครับ เพราะว่าทุกๆคลิปที่ผมทำออกมาเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลาทำนะครับ การกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เนี่ยมันช่วยผมได้นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Riding into red light. Deja vu. I just been in this place before. Higher up the street, and I know it's better.